ปั้นองค์ทรงสวยนะองค์นี้เห็นลักเป็นชิ้นๆนะลักเนี่ย เป็นเนื้อกะลาเลยนะแล้วก็จะเจอลักเป็นชิ้นๆนะอาจจะไม่เจอเป็นเม็ดเล็กๆนะ การที่มีลักเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเกิดจากการนำลักแห้งๆนะครับลักเก่าๆเนี่ยมาตำมาโขลกผสมลงไปในเนื้อด้วยนะจึงทำให้เกิดเป็นชิ้นเนื้อแบบนี้นะ ลักที่เป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับเราเห็นกระจัดกระจายอยู่ตามองค์พระไม่ใช่เม็ดลักนะครับแต่เป็น เนื้อลักที่แห้งแล้วนะในกระป๋องเนี่ยในกระป๋องในกระปีบเนี่ยมันก็จะมีลักที่เป็นฝาอยู่นะแห้งแล้วก็เอามาตำมาโขลกไปด้วยบางครั้งละเอียดก็จะเป็นเม็ดเล็กหยาบก็เป็นเม็ดใหญ่แบบนี้นี่คือปิดตา วัดเครือวัลย์นะเป็นปั้นองค์นะครับของหลวงพ่อแก้ว เนื้อกะลาปึกปักน่ารักแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์สังกัจจายน์นะครับปิดตาพิมพ์สังกัจจายน์น่ารักปั้นองค์แบบนี้นะครับศิลปะนี้เป็นวัดเครือวัลย์เนื่องจากว่ามีสังคติโผล่ออกมานะถ้าเป็นทางวัดปากทะเลเนี่ยมักจะไม่มีนะครับท่านจะไม่ในยุคแรกๆของท่านเนี่ยจะไม่ค่อยปั้นในเรื่องของ สังคติหรือพระทันเท่าไหร่นะถ้าวัดปากทะเลก็จะเป็นศิลปะง่ายๆปั้นขึ้นมานะครับเอาไม้กดกดกดเป็นรูปร่างนะครับก็ถือว่าเป็นพระปิดตาที่ใช้ได้แหละของท่านนะอย่างนี้ครับใครสนใจนะครับอยากมีไว้ใช้นะแบบ แบ่งปันนะครับทักมาได้นะทักสอบถามมาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับใน